5 minutes podcast brought to you by House 64 ผ้าปูที่นอน 800 เส้นได้ เย็นสบาย ยิ่งซักยิ่งนุ่ม สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ วันนี้บทความจาก Sinam Guno ชื่อ Seven Quick Decisions That Might Save You 100 บวก 100 hours every year 100 ชั่วโมงต่อปีก็อาจจะฟังดูไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่านั่นก็คือประมาณ 1 สัปดาห์ต่อปีเลยนะฮะ เรามี 12 52 สัปดาห์ต่อปี เพราะฉะนั้น 1 สัปดาห์ต่อปีก็ไม่เลวทีเดียวนะครับ อันที่ 1 เขาบอกว่ามี goal management system ที่ bulletproof นะครับนะฮะ ผมพูดในเชิงองค์กรแล้วกันนะครับ ผมคิดว่า goal management system เนี่ยสำคัญสุดๆเลย แต่คุณมาใช้กับ ของตัวเองก็ได้นะครับ เราเคยใช้มาหมดแล้ว Trello Asana ต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยผมไม่ได้ตังอะไรนะ สักบาทเดียวแต่ผมคิดว่า Asana เนี่ยเป็น tools management ที่ดีมาก และผมคิดว่า ทุกคนควรมี Asana ถ้าคุณใช้คนเดียวก็ เหมือนกับก็รู้สึกมันไม่เสียตังค์มั้งถ้าใช้คนเดียวนะฮะลองดูลองเข้าไปศึกษาดูนะครับ อันที่สองครับ follow the Japanese 80% rule คืออะไรนะฮะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยมักจะมี productivity เนี่ยลดต่ำลงอย่างมโหฬารเลยหลังจากกินข้าวเที่ยง 80% rule ของคนญี่ปุ่นก็คือว่ากินแค่ 80% ก่อนคุณจะอิ่มนะครับก่อนคุณจะอิ่ม การทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยพลังงานไม่ลดนะครับนี่คือ 80% rule ของคนญี่ปุ่นนะครับอันที่สามนะฮะ decide to prioritize sleep นะครับก็คือถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจที่จะให้เวลาการนอนมากขึ้น คุณจะมีเวลาใช้ชีวิตมากขึ้น ง่ายๆอย่างนี้เลย ข้อที่ 4 นะครับ define your peak hours นะฮะ peak hours ในแค่ peak hours อย่างเดียวไม่พอแต่ต้องรู้ด้วยว่าสำหรับเหตุผลอะไร คือ peak hours สำหรับการทำงานเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ช่วงเช้าแต่มันจะมี peak hours สำหรับเรื่องอื่นด้วยนะฮะ เช่น peak hours สำหรับการเขียนเนี่ยส่วนใหญ่ไม่อยู่ช่วงเช้านะสำหรับผมเนี่ยผมมักจะเขียนอะไรได้ตอนดึกๆอะนะฮะซึ่งจริงๆแล้วบางทีก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะเขียนเสร็จนอนไม่หลับแต่มันเป็น peak hours จริงๆนะฮะ เราลองมาดูว่า peak hours ของเราแต่ละเรื่องเป็นอะไร ข้อต่อไปคือ always end your day well prepared for the next one คือเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับวันรุ่งขึ้น โดยการปิดวัน เตรียมตัวพรุ่งนี้ต้องทำอะไรนะฮะ ดูซิเราเตรียมของพร้อมหรือยังสำหรับพรุ่งนี้เอกสารพรุ่งนี้เตรียมพร้อมไหมนะฮะพรุ่งนี้เรื่องแรกต้องทำอะไรก่อนนะฮะต้อง สมมุติคุณจะง่ายๆเลยคุณจะไปยกเวทวิ่งก่อนเนี่ยคุณก็เตรียมชุดวิ่งไว้นู่นนี่ต่างๆนานานะครับ พวกนี้จะช่วยให้คุณสามารถลด ใช้คำว่า ลดข้อจำกัดได้ อันนี้เขาบอกว่าคือ create response block นะฮะ create response block ก็คือว่า ในช่วงเวลานี้เนี่ยนะครับคุณจะไม่ตอบอีเมล จะไม่เช็คมือถือจะไม่ทำอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น เป็นช่วงเวลาแห่งความเงียบ ช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยหรืออาจจะไม่คุยกับใครเลยก็ได้นะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะโฟกัสกับงานบางประเภทเท่านั้น เช่นการอ่าน เป็นต้นนะครับ นี่คือคำว่า response block และนี่คือตัวเพิ่ม productivity ที่ดีที่สุดเลยนะครับ อันต่อมานะฮะ create signature outfit เอ้ยอันนี้น่าสนใจ คืออันเนี้ยมันเป็นไอเดียมาจากพวกมหาเศรษฐีทั้งหลายนะ แล้วผมคิดว่าสำหรับผู้หญิงอาจจะเป็นมากกว่าผู้ชาย ผมรู้สึกผู้ชายส่วนใหญ่แต่งตัวคล้ายๆกับทุกวันอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ อย่างผมอย่างเงี้ย ถ้าใครสังเกตนี่ผมชุดข้างในผมไม่เคยเปลี่ยนนะเปลี่ยนแต่แจ็คเก็ตข้างนอก แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจด้วย คือหยิบอะไรได้ ก็เอาอันนั้นมาใส่เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันก็ประหยัดเวลาดีเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีชุดสำหรับวันปกติเตรียมไว้ชุดสำหรับที่เขาใช้ว่า special occasion เช่น บางวันผมจะต้องใส่เสื้อเชิ้ตเพราะว่ารู้สึกว่ามันวันนี้มัน formal นิดหนึ่งนะฮะยังไม่เคยถึงขนาดต้องผูกเนคไทนะหลังๆมานี้แต่ว่าเสื้อเชิ้ตเนี่ยมีนะครับวันนี้ใส่รองเท้าผ้าใบไม่ได้คือถ้าเกิดไม่มีอะไรเลยเนี่ยผมจะใส่ผ้าใบทุกวันอยู่แล้วนะครับใส่ผ้าใบใส่ยีนเสื้อยืดนะครับแล้วก็มีแจ็คเก็ตคลุมแบบนี้ตัวหนึ่งแต่ว่าบางวันอ่ะมันไม่ได้ไงคือบางวันใส่ผ้าใบไปเจอผู้ใหญ่อย่างเงี้ยโหตายนะไม่ได้ก็ต้องเป็นรองเท้าหนังแล้วก็จะมีเซตเลยว่าโอเคชุดวันทั่วๆไปแบบนี้นะครับวันไปเจอผู้ใหญ่แบบนี้นะฮะเสาร์อาทิตย์ขาสั้นนะครับเสาร์อาทิตย์ขาสั้นก็สบายๆขาสั้น แต่คุณเชื่อไหมบางทีเสาร์อาทิตย์ขาสั้นเนี่ย วันที่แต่งตัวแบบโคตรโทรมเลยนะฮะโทรมสุดๆแบบ ขาสั้นผมไม่ได้สระแบบเสื้อยืดแบบอะไรอย่างเงี้ยนะชอบเจอคนอะ เพราะนั้นหลังๆเนี่ยผมเริ่มเอาใหม่ละเสาร์อาทิตย์บางทีผมก็ พยายามใส่ชุดที่มันแบบเจอผู้เจอคนได้คือบางทีชุดมันแย่มากอะคุณมันเป็นขาสั้นแบบขาดๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ คือใส่นอนอะนะฮะแล้วก็ขับรถออกมาแล้วก็แบบ ตอนแรกก็จะไปแถวบ้านไปแบบ ร้านง่อยๆแถวบ้านอะไรแบบนี้แต่ว่าขับไปขับมาต้องไปโผล่อยู่เอ็มควอเทียอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะชุดก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ ก็แบบแป๊บนึงแป๊บนึงคงไม่เจอใครหรอกโอ้โหไอ้วันที่บอกว่าไม่เจอใครหรอกเนี่ยนะเจอหมดเลยนะครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะครับ ไอ้วันที่กะว่าจะเจอใครแต่งตัวหล่อๆมันไม่เจอใครเลยนะวันที่ใจไม่เจอกลับไม่เจอคนเจอคนเยอะมากนะฮะนั่นแหละก็เป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับ 5 minutes
5 Minutes Podcast brought to you by House 64 นุ่มขึ้นทุกวันที่ใช้ สบายทุกครั้งที่หยิบ